ในงานเลี้ยงหาคู่ เอนทาโร่ผู้ทำอาชีพพ่อสื่อ และให้คำปรึกษาด้านการแต่งงานร่วมกับหลานสองคน เขาได้พบกับยูอิสาวสวยผู้กำลังทำท่าทางลำบากใจ เขาจึงได้แนะนำตัวและให้เธอลองใช้บริการบริษัทปรึกษาการแต่งงานของเขาดู หลังจากนั้นเขาก็พบว่ายูอิเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะระดับดีกรีฮาร์วาร์ด แต่เธอนั้นหลงใหลคลั่งไคล้สาวม.ปลาย และเครื่องแบบนักเรียนเป็นอันมาก เนื่องจากเธอต้องไปเรียนต่างประเทศ จึงพลาดโอกาสใช้ชีวิตม.ปลายที่ญี่ปุ่น ด้วยรสนิยมอันเฉพาะตัวนี้ทำให้เธอหาคู่ไม่ได้ เขาจึงให้เธอลองมาดูงานก่อนสมัครสมาชิก และได้มารู้จักกับสมาชิกที่เอนทาโร่ต้องดูแล เช่น โบตัน สาวฮอตผู้มีอาชีพนักวาดการ์ตูน สิบแปด บวก ด้วยงานที่เธอทำมักทำให้อีกฝ่ายรับไม่ได้ และขอให้เธอเลิกทำงานนี้ แต่ด้วยความที่เธอรักในงานนี้มาก จึงไม่ยอมทำตามที่หลายคนบอกเธอ คาเรน อดีตลูกคุณหนูตกอับผู้อยากกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน จึงตั้งใจหาผู้ชายรวยแต่งงาน แต่พอถูกจับได้ว่าจนจึงถูกทิ้งอยู่ล่ำไป และมาฮิรุครูอนุบาลผู้มีความเป็นแม่ล้นหลาม แต่ติดอยู่ที่ว่าเธอชอบผู้ชายสไตล์แมงดา พอหมดประโยชน์ก็มักจะถูกทิ้งทันที เอาใจช่วยการหาคู่ของพวกเขาได้ใน อลวนรักก๊วนคนหาคู่